Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Clover Ever ทุกท่านสำหรับเช้าวันนี้แจนเองก็มีบทความดีๆอยากจะมาแบ่งปันทุกคนนะคะโดยเฉพาะปีใหม่แล้วขึ้นปีใหม่พร้อมกับการที่เราจะมีโอกาสพัฒนานิสัยใหม่ๆให้ใกล้เคียงกับคนประสบความสำเร็จดังนั้นวันนี้จึงมีบทความชื่อว่า15นิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จมาแบ่งปันกันค่ะขอบคุณบทความดีๆจากอายุน้อยร้อยล้านนะคะเราลองมาฟังกันค่ะแล้วลองพัฒนาไปพร้อมกันเรียนรู้ไปพร้อมกันค่ะเพื่อให้ปีนี้เราประสบความสำเร็จในชีวิตยิ่งขึ้นนะคะ ข้อที่1ค่ะไม่ได้วัดความสำเร็จที่เงิน คนประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ตั้งความสำเร็จไว้ที่ความสุขที่ได้เพิ่มคุณค่าให้กับผู้อื่นสร้างประโยชน์สร้างสิ่งดีๆต่อคนอื่นยิ่งให้ยิ่งได้รับค่ะ ข้อ2เริ่มวันใหม่อย่างมีเป้าหมายเพราะการที่เรารู้ว่าเป้าหมายของเราอยู่ที่ไหนจะทำให้เราเดินตามทางที่พาไปสู่เป้าหมายได้อย่างถูกต้องข้อ3อย่าติดอยู่กับความสมบูรณ์แบบอย่าเอาแต่หวังว่าทำงานออกมาแล้วต้องสมบูรณ์แบบในเพียงงานเดียวครั้งเดียวเพราะจะทำให้เราเสียเวลาอยู่กับการค้นหาจุดบกพร่องเพื่อแก้ไขสุดท้ายแล้วเราก็ไม่มีผลงานอะไรออกมาให้ใครเห็นค่ะ ข้อ4ไม่อยู่กับคนที่เอาแต่คิดลบคนประสบความสำเร็จทั้งหลายชอบอยู่ใกล้คนที่คิดบวกทำให้เขามีพลังมีแรงบันดาลใจ มีความคิดดีๆในการทำเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จค่ะ ข้อ5มองโลกในแง่ด้านบวกเวลาเจอปัญหาอุปสรรคพวกเขาจะสามารถหาประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นได้เสมอ และบอกตัวเองเสมอว่า ไม่ว่าเป็นปัญหาอะไรพวกเขาจะผ่านมันไปได้อีกครั้งข้อ6ปล่อยให้ความล้มเหลวเป็นอดีตเพราะความล้มเหลวเป็นแค่ส่วนหนึ่งของความสำเร็จเท่านั้นค่ะ ข้อ7ไม่จมอยู่กับปัญหาเพราะคนประสบความสำเร็จไม่ได้โฟกัสปัญหาแต่โฟกัสการกระทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นต่างหาก ข้อ8ไม่ใส่ใจกับคำตัดสินของคนอื่น เหล่าคนที่ประสบความสำเร็จล้วนแล้วแต่เข้าใจค่ะว่าสิ่งที่ผู้อื่นตัดสินตัวเราไม่จำเป็นต้องกลายมาเป็นความจริงของตัวเราในวันนี้ค่ะ ข้อ9ไม่มีข้ออ้าง พวกเขาจะรีบเข้าไปรับผิดชอบแล้วก็แก้ไขทันทีโดยไม่มีข้ออ้างใดๆพวกเขาล้วนทำทุกๆอย่างเพื่อให้งานในแต่ละวันเสร็จสิ้นเพื่อสร้างความสำเร็จในวันข้างหน้า ข้อ 10 จงชื่นชมกับความสำเร็จของผู้อื่น การขอบคุณเป็นพลังงานด้านบวก เป็นพลังงานดีๆ ที่จะสามารถกระตุ้นให้เราก้าวเดินไปต่อข้างหน้าได้ เหมือนบุคคลประสบความสำเร็จคนอื่นที่เราชื่นชมนะคะ ข้อ 11 ใช้เวลากับคนที่คุณรักและมีความหมายกับคุณค่ะ รวมถึงการให้เวลากับตัวคุณเองด้วย เรามีโอกาสได้คุยกับตัวเรามากน้อยแค่ไหนคะในทุกวันนี้ จงสนุกกับการใช้ชีวิตในทุกๆนาทีของปัจจุบัน ข้อ 12 ดูแลสุขภาพตัวเอง ถ้าหากร่างกายสุขภาพเราไม่ดี จิตใจไม่ดี และอารมณ์ไม่ดี ก็จะทำให้พวกเขาไม่สามารถสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาได้เช่นกัน ดังนั้นดูแลสุขภาพ จิตใจและอารมณ์ของเราให้ดีนะคะ ข้อ 13 กล้าตัดสินใจ คนประสบความสำเร็จต่างตัดสินใจว่าพวกเขาต้องการอะไร และเมื่อพวกเขาตัดสินใจแล้ว พวกเขาจะลงมือทำทุกๆอย่างเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ข้อ 14 มีความยืดหยุ่น พวกเขาจัดการเปลี่ยนเส้นทางของตัวเองให้เข้าให้เหมาะกับสถานการณ์ทันที เพราะพวกเขาต่างก็ทราบดีว่าหนทางในการไปสู่เป้าหมายไม่ได้แค่มีหนทางเดียว หรือเรียกง่ายๆว่าวันนี้เราเปลี่ยนวิธีการได้ แต่เราจะไม่เปลี่ยนเป้าหมายค่ะ ข้อ 15 ไม่หยุดการเรียนรู้ คนประสบความสำเร็จเป็นพวกที่ไม่เคยหยุดการเรียนรู้ค่ะ ไม่เคยหยุดการพัฒนาตัวเอง ไม่เคยหยุดการฝึกฝนตัวเอง ในทุกมิติทุกทักษะ และเปิดใจเพื่อพัฒนาตัวเองเรียนรู้จากผู้อื่นและสิ่งรอบๆข้างอยู่เสมอค่ะ ก็เชื่อว่า 15 นิสัยของคนประสบความสำเร็จนี้ จะทำให้เราเรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วเปลี่ยนแปลงนิสัยไปร่วมกันนะคะสำหรับธุรกิจที่เพื่อนๆเลือกทำมาแล้ว ชื่อว่าธุรกิจ Legacy นั้น หากเรามีนิสัยแบบคนประสบความสำเร็จบวกกับเครื่องมือดีๆ ที่ชื่อว่าธุรกิจ Legacy เชื่อว่าเพื่อนๆประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ